รถแห่เครื่องเสียงขยายเสียงเปิดใช้หนังอะไรอย่างนี้แม่ ในพื้นที่เรามีความคิดเห็นยังไงอยากให้เขาเลิกไหมแม่หรืออยากให้เขาทำต่อ
ไม่อยากให้เลิกนะอยากให้ทำต่อ
ค่ะ
ถ้าทำต่อได้ถ้าเป็นอย่างนี้ได้จะดีนะเพราะว่าถ้าถ้ากันเขาเอาเอามาทำแบบนี้เราก็ทำงานได้แบบพวกทหารเขาก็ทำงานได้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
เขาทำงานได้เขาเขาทู่กวดทุ่นระเบิดออกไปออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืม
มันไม่เป็นอะไรนี่บ้านเราก็ไม่ได้เดือดร้อนถ้าเขมรมันจะเดือดร้อนให้มันตายไป
ค่ะ
มันรับไม่ได้ไงมันตายไปเขมรนั่น
อืม
มันเป็นที่ของเราอยู่แล้วถ้ามันไม่ออกไปก็จะทำแบบนี้แหละดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
ไม่ได้เสียเลือดเสียเนื้อประชาชนอะไรเลยประชาชนไม่ได้เดือดร้อนอะไรเลยทางมันก็ไม่เดือดร้อนทางเราก็ไม่ได้เดือดร้อนถ้ามันจะเดือดร้อนมันก็หนีออกไปสิจากที่ดินของเรา
อืม อืม
แค่นั้นก็จบแล้ว ถ้ามันให้เรามันก็จบไปแล้ว
ค่ะแต่นักสิทธิละเขาก็ออกมาพูดแม่ว่ามาเตือนว่าการทำแบบนี้มันเป็นเหมือนเป็นการข่มเหงจิตใจกัมพูชา
มันเป็นบ้าหรือเปล่า มันเป็นใครมันเป็นคนไทยมันเป็นคนเขมรมันเป็นบ้าไหมอีกคนนั้นน่ะมันเป็นบ้าไหมมันออกไปเลย
อืม
มันเป็นสวลากตั้งไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
มันจะอยู่ทำไมมันมาขัดกับประชาชนประชาชนแถวนี้เขาเดือดร้อนมันไม่ได้เดือดร้อน
ค่ะ
แกกะโหลกกะลาแกไม่รู้จักอะไรไม่ต้องตัดนะพูดแล้วไม่ต้องตัด
อืม
เอาเลย
ค่ะ
ลงไปเลยไม่กลัวหรอกจะทำยังไงให้มันทำ
อืม ค่ะ
มันคิดถึงไหมหัวอกหัวใจของคนประชาชนชายแดนน่ะนะมันคิดถึงไหม
ค่ะ
เออมันอยู่ในมันอยู่ในห้องแอร์มันพูดได้นั่งพูดนั่งอะไรได้ใครลากมันมาล่ะ
อืม
พวกมันลากกันมาเองลากตั้งกันมาเองแล้วมันมาพูดอย่างนี้เสียกำลังใจคนเข้าทำงาน คนทำก็ทำใช่ไหมล่ะคนไม่ทำก็มาพูดกันอย่างนี้เสียกำลังใจมากเลย
ค่ะ
เห็นใจกันนะ
ค่ะ
การอยู่ชายแดนมาตั้งเท่าไหร่แล้วเท่าเท่ากับจะเหมือนประชาชนแล้วเนี่ยประชาชนชายแดนแล้วเนี่ยกันนะ
อืม
เห็นใจมากเลยกันบุ๋มปนัดดาหรือเจ๊เออะไรเนี่ย
ค่ะ
เขาเขาเขาช่วยเหลือทุกอย่าง ให้กำลังใจประชาชนแถวชายแดน ได้เขานี่แหละชื่นใจขึ้นมาหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าพวกเราสู้กันตนเองก็ไปไม่รอดหรอกต้องได้กระบอกเสียงจากพวกเขานี่แหละ
อืม ถ้าเราซื้อเองเนี่ยป่านนี้ที่ดินเราก็คงจะไม่ได้แล้วแม่
โอ้ยไม่ได้หรอกไม่ได้หรอกถ้าไม่มีพวกเขาเข้ามานี่เหรอ พวกเราแย่แย่มากๆเลยจะไปจะไปหวังพึ่งของ รัฐบาลหรือว่าสวสวคนไหนแล้วมันออกมา เงินในถุงมันกล้าจ่ายไหมวันละ ยี่สิบสามสิบบาทมันกล้าจ่ายมาไหมมีแต่พวกเราออกกันเองช่วยกันเองประชาชนออกกันเอง
ค่ะ อืม
มันเคยมารู้อะไรไหมมันกินเงินเดือนประชาชนนะนี่มันกินภาษีประชาชน แต่มันพูดประชาชนมันไม่เหมือนมันมันไม่ใช่คนไทยน่ะ
อืม
มันเหมือนมันเป็นคนเขมรน่ะ
อยากให้เขาลงมาดูพื้นที่ดูความเดือดร้อนของประชาชนด้วยไหมแม่
มาเลยมาเลยมามาดูเลยว่าเขาอยู่กันยังไงกินกันยังไงมาดูมาดูเลยไม่ใช่จะสวยโลกสวยอยู่แต่ของตัวเองอยู่นั่นแหละ มองโลกสวยเป็นผู้ดีแต่คนไทยตายทหารตายมีไหมที่จะออกมาเรียกร้องอะไรล่ะมีไหม
อืม
เป็นคนมาได้ยังไงเป็นคนไทยมาได้ยังไง ต้องต้องต้องไม่เชื้อชาติไทยไม่ต้องใช้แล้วเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ไม่ชอบเลยคนพันนี้
อืมล่าสุดก็บอกว่าโอ้นี่เอา เอฟ สิบหก ไปยิงถล่มเขา
ใครเอา เอ็กซ์ สิบหกไปยิงถล่ม
ไทยนี่แหละ
ถ้าไม่ยิงตรงไหน ถ้ามันไม่ลุกลามเข้ามาจะไปยิงหัวมันเลยมันลองเปิดมาสิเขายิงมันแน่ถ้ามันไม่เปิดเขาก็ไม่ทำ ถ้าทำแบบนี้ดีแล้วมันได้เสียเลือดเสียเนื้ออะไรหรอกกันเขาทำแบบนี้เขาดีแล้ว ทำค่อยล่นเข้าไปล่นเข้าไปใช่ไหมล่ะเขาทำถูกต้องแล้วนี่
ค่ะ
ไม่มีใครเดือดร้อนอะไรเลยประชาชนก็ไม่เดือดร้อนทำได้ทำไปเลยกันเลยไม่ต้องรอหรอกป้าสนับสนุนอีกคนนึงละ
กลัวไหมคะแม่ว่าพี่กันจะแบบเอ่อพอท้อแท้ใจแบบนี้แล้วไม่อยากจะทำต่อแล้วไม่อยากจะสู้ต่อแล้ว
นี่แหละนี่แหละประเด็นประเด็นที่ว่ามีแต่คนไม่ทำแล้วพูดพูดให้เขาพูดให้เขาเสียกำลังใจพูดให้เขาน้อยใจ แต่คนอย่างเขาเขายืนหยัดมาตั้งนานแล้วเขาไม่กลัวหรอก เชื่อเชื่อแม่เชื่อใจเขาเชื่อกันจอมพลังเชื่อบุ๋มเชื่อเจเออะไรคุณวีระนั่นก็อีกคนนึง
ค่ะ
ไปว่านายกก็ยังไปว่าอีกว่าไม่ได้ทำประโยชน์อะไรแต่ตัวนายกทำประโยชน์อะไรอ่ะ
อืม
พูดไปเลยว่าไม่ได้ทำประโยชน์อะไร ตั้งแต่นานมาแล้วคุณวีระนี่พ่อใหญ่วีระนี่แกดีนะ แกมามาช่วยเหลือบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนี่แกมาช่วยเหลือมาตลอดไม่เห็นความดีของแกเลย
ค่ะ
ติดคุกก็ไม่ยอมมาแกออกมาทั้งๆที่ติดที่จับในเมืองไทยในประเทศไทยเรานะแต่ไม่ช่วยเหลือแก
อืม
รู้มาตั้งนานแล้วเรื่องนี้แต่ไม่แต่เราทำอะไรไม่ได้ประชาชนน่ะนะ
ค่ะ
ถ้าไม่เกิดเรื่องอย่างนี้เราก็ไม่ออกมาเป็นกระบอกเสียงไม่ออกมาพูดใช่ไหมล่ะ ถ้ามันเป็นอย่างนี้เราก็ถึงออกมาพูดเนี่ย
อืมอยากให้กำลังใจอะไรพี่กันบ้างไหมคะแม่
สู้นะคะสู้ให้ถึงที่สุดเลยใครจะว่ายังไงไม่ต้องไปสนใจหัวแม่มัน มันมีคนเดียวร้อยละหนึ่งคนหรือหมื่นละหนึ่งคนก็ช่างหัวมันไม่ต้องไปสนใจมันสู้สู้เลยค่ะป้าขอให้สู้เลย
อืม ค่ะ
ช่วยช่วยเหลือหน่อยช่วยเหลือประชาชน
อืมแม่คะแล้วเรื่องไอ้รถแห่เนี่ยคือวันนี้เป็นวันนี้ไม่มีการเข้าไปเปิดแล้วใช่ไหมแม่
ก็คงไม่มีแหละเพราะว่าคนมันตำหนิก็ตำหนินะ ก็ถอยไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอามาใหม่ก็ได้ เห็นบอกว่าจะมีของอะไรซองดูฮีมาอีกเหรอ
ค่ะ
<laughs> ก็ขอสนับสนุนนะอยากให้ทำเลยแบบนี้มันสันติดี มันไม่มีเสียเลือดเสียเนื้อกันดีมากเลยทำแบบนี้ เห็นด้วยเห็นด้วย
เอ๊ะฝั่งนู้นเห็นเขาก็เอาเครื่องเสียงรถแห่มาเหมือนกัน
โอ้ยรถอีแตนแห่มารถอีแตนเข็นมามันจะเท่าไหร่ไม่เท่าไหร่หรอกเขมรนั่น
ค่ะ
ดูขอขอประนามมันไว้เลยว่ามันเนี่ย มันเสียชาติเกิดมันเกิดที่ไหนล่ะเกิดที่เมืองไทยมันยังไม่สำนึกเมืองไทยเลยกินที่เมืองไทยมันก็ไม่สำนึกเลย เออมันมันเห็นเสด็จพ่อฮุนเซนมันอ่ะฮุนเซนหลอกมันขนาดไหนทุกวันทุกวันมันก็หนีเข้าบ้านเราตลอดหนีเข้าไทยตลอด
ค่ะ
จับได้ตลอด
อืม
มันไม่เคยมันกินในในประเทศมันมันกินไม่ได้มันอยู่ไม่ได้หรอกมันมีแต่หลอกลวงโกหกมึงจำไว้เลยนะประชาชนเขมรไอ้ฮุนเซนน่ะมันหลอกพวกมึงทั้งนั้นแหละ มันไม่ได้จริงใจกับพวกมึงหรอก